ชาวพุทธเราส่วนหนึ่ง มีความเชื่อ ในเรื่องโลก นี้โลกหน้าชาตินี้ชาติหน้า อยู่เป็นจำนวนมาก และจำนวนหนึ่งนะ อาจจะไม่เชื่อทุกคนก็ได้ แต่ ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ยัง มีคน ยังลังเลสงสัยว่า ไอ้เรื่องเหล่านี้ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือหรือไม่ ก็ยังมีความสงสัย ในเรื่องเหล่านี้อยู่ แต่ว่า ผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ถึงธรรมเนี่ย ก็จะไม่สงสัยในเรื่องเหล่านี้ จะมีความเข้าใจ การเวียนว่ายตายเกิด ของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ใน โลกปัจจุบันนี้ ผมอยากจะนำเสนอเรื่องราว ของการเวียนว่ายตายเกิด ของ เด็กหญิงพิมพวดีโหสกุลซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ได้มีบุคคล นำเรื่องนี้มาเผยแพร่ อย่างแพร่หลายในสื่อต่างๆมาเป็นเวลา หลายปีแล้ว เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือน ให้คน ได้รู้จักว่า ชาติหน้ามี อดีตชาติมี ซึ่งอาจจะเป็นเรื่อง เฉพาะตน หรือมีความเชื่อเฉพาะตัว ก็แล้วแต่ ก็ ฟังเป็นอุทาหรณ์เป็นความรู้ไว้ ก็ไม่ได้เสียหลายอะไร เด็กหญิงพิมพวดีโหสกุลนี้ ได้ป่วย จากการเป็นไข้เลือดออก และเสียชีวิตลงเมื่อปี 2503 ญาติพี่น้องพ่อแม่ได้เก็บ ศพไว้ที่ วัดมกุฏกษัตริยาราม เก็บไว้นานถึง 40 ปี เมื่อบิดา ของเด็กหญิงพิมพวดีได้เสียชีวิตเมื่อ 2544 ญาติพี่น้องก็เลย นำศพ ของเด็กหญิงพิมพวดีออกมาจากที่เก็บ เพื่อจะมาเผาพร้อมกันกับ คุณพ่อ ขณะที่นำศพออกมาจากที่เก็บนั้น ปรากฏว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์อย่างยิ่งว่าเด็กหญิงพิมพวดี ร่างกายยังปกติ ไม่มีการเน่าเปื่อย ไม่มีกลิ่นเหม็น ซึ่งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์อย่างมากซึ่งไม่ได้เจอ ลักษณะอย่างนี้จากศพอื่นๆมาก่อนเลย เป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆอยู่ เมื่อได้ทำการฌาปนกิจพร้อมกับบิดาแล้ว ก็ มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่มาเกี่ยวข้องอยู่ คือมีเรื่องเกี่ยวกับนายแพทย์ อาจินบุญยเกต ซึ่ง นำมาเล่า ทาง สื่อต่างๆ ก็เลย เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ของกลุ่มคน โดยทั่วไปที่มีความสนใจใน เรื่องราวแบบนี้ คือมีอยู่ว่า นายแพทย์อาจินบุญยเกตนี่ เป็นโรค ประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งคือมักจะปวดหัวเป็นประจำ รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายทั้งที่เป็นนายแพทย์อยู่ ที่โรงพยาบาล มีครั้งหนึ่งที่เป็นอาการหนักมากจนทนไม่ไหว ได้ล้มหมอนนอนเสื่อแล้วก็มานอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล จู่ๆมาวันหนึ่งก็ได้ฝันเห็นเด็กหญิงคนหนึ่ง ได้มายืนอยู่ที่บริเวณข้างๆเตียง นายแพทย์อาจินได้ถามไปว่า หนูมาทำอะไร มาทำไมเป็นใครมาจากไหน เด็กหญิงพิมพวดีได้ตอบ ถึงชื่อเสียงเรียงนามของตัวเองว่าชื่อเด็กหญิงพิมพวดี โหสกุลได้เสียชีวิตไป มานานพอสมควรแล้ว คือ เป็นไข้เลือดออกตายตามที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ก็ ตัวเอง เคยเป็นลูกของ นายแพทย์อาจินเมื่อชาติปางก่อน เห็นพ่อป่วย รักษาไม่หายก็คิดสงสาร อยากจะมาช่วยให้หายจากป่วยไข้ หลังจากนั้นก็เอามือลูบศีรษะ ตรงบริเวณที่ นายแพทย์อาจินเจ็บปวด ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์เมื่อ รุ่งเช้ามา ก็รู้สึกว่า บรรเทาลง การเจ็บปวดของนายแพทย์อาจินก็บรรเทาลงอย่างประหลาด จนกระทั่ง อยู่ๆมาก็ เป็นปกติหายเป็นปกติโดยที่ เป็นที่อัศจรรย์ ก็เลย นายแพทย์อาจินก็เลย นำเรื่องนี้มา เล่าสู่เผยแพร่ทางสาธารณะ ต่อมา วันที่เด็กหญิงพิมพวดี ก็มาลา นายแพทย์อาจินว่าตัวเองจะไปเกิดแล้ว ต่อไปชาติหน้าจะไปเกิดเป็นผู้ชาย ว่าอย่างนั้นนะ นายแพทย์ไดจินก็มีความสงสัยอยู่ในใจว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้แค่ไหนอย่างไร หลังจากได้ออกโรงพยาบาลแล้วก็ได้ไปสืบเสาะค้นหา ตามทะเบียนราษฎร์ว่า เด็กหญิงพิมพวดี โหสกุลเนี่ยมีอยู่จริงหรือไม่ ปรากฏว่าได้ไปสืบเสาะหาจนได้ความจริงว่า เด็กหญิงพิมพวดีเนี่ยมีอยู่จริง แล้วก็ทุกเรื่องราวที่เล่ามาแต่ต้นนั้นเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ก็เลย อยากจะนำมาเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับรู้ว่า ชาติหน้ามี ชาติก่อนมี ให้ เป็นที่ตระหนักในการสร้างความดีความงามสร้างกุศล ละ ชั่วประพฤติดี เพื่อที่จะได้เป็น เรื่องเตือนใจ แก่ สาธารณชน ที่สนใจต่อไปในภายภาคหน้า